ครับ ใช้แป้งมันนะครับ ตัวนี้ก็ธรรมชาติหน่อยนะครับ ไปเจอสีที่ไหนสวยๆก็ตักมาใช้ไม่เยอะ ประมาณถุงปุ๋ยหนึ่งก็พอแล้ว บ้านหลังหนึ่ง ครึ่งถุงปุ๋ย อันนี้ทรายครับ
ก็เนี่ยสี
ครับ ครับ ดินนะ
สีดิน
ก็จะมีทรายละเอียดแล้วก็ดิน ดินที่เป็นสี สีที่เราชอบ
ตรงนี้เลยนะ
แล้วก็กาวแป้งเปียกนะครับ กาวแป้งเปียกก็จะประมาณราดหน้านะครับ ต้มประมาณราดหน้า
ขนาดนี้พื้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เหรอครับ ได้ประมาณ 4 ตารางเมตรครับ
อ๋อ ต้องกรองทรายก่อนนะฮะ ใช้ทรายละเอียดหรือเปล่า
สี
ทรายเป็นทรายละเอียด แต่
อันนั้นดินที่เอาสี
นี่คือทรายครับ นี่ครับ
ทราย
อ๋อ นั่นดิน
อันนั้นคือดิน
อันนี้
ครับ ดินที่เป็นสีที่เราหาได้นะครับ เราต้องการสีอะไรนะครับ ครับ
ดินเกาะหมากสีแดงแป๊ด
ในพื้นที่เราชอบสีอะไรนะครับเนาะ
แดงแป๊ด
แต่ที่นี่มันก็มี
ใช่ บางที่สีแดง
แดงแป๊ด
แต่ถ้าเรา
ดินที่เกาะหมาก
ต้องการสีก็เอา
สีเสื้อไม่ต้องเอาออกเลย ดินที่เกาะหมากแดงเป็นสีแดงเลยนะฮะ
แถวชุมพวง พิมาย ครับ ดินแถวนั้นน่ะเป็นแดง แดงนี่ติดเนื้อเลยนะ
ใช่ แดงติดเนื้อ
ติดเสื้อนี่ซัก
ไม่ต้องซักนะ ติดเสื้อผม
ไม่เขาทำ
สละเลยใช่ไหมครับ
แดงแป๊ดเลย
ทำโบสถ์ดินสวยมาก
ครับ
แถว
แถวพิมาย แถวชุมพวง
เส้นที่จะออกไปบุรีรัมย์เนี่ย
มันจะเป็นดินไอ้นั่นเลย ดินโซนเดียวกัน
ครับ
ครับ ดินตระกูลเดียวกัน
เอาเปลือกผลไม้ไป อย่างเปลือกมังคุดเนี่ยไปต้มเอาน้ำมันมาได้
ไม่ได้ มันเป็นสีธรรมชาติ มันย้อมผ้าได้อยู่
ดินโดนดินกลืนหมด
ครับ
อัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะครับ ครับ ดินก็ 1 ครับ ทรายก็ 1 ครับ แป้งมันก็ 1 อาจจะแล้วแต่เข้มข้นไม่เข้มข้นครับ ถ้าเรา 1 ต่อ 1 มันอาจจะเหลวไปครับ
ตัวนี้นะครับ คือถ้าเราไม่ชอบสีดิน ก็
รายละเอียดครับ
ควรจะต้องทาขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปเคลือบผนังไว้ ไม่ให้ฝุ่นของดินเนี่ยมันกินสีอื่นที่เราจะใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าพอเราทาผนังดินตัวนี้เสร็จเนี่ย เราไม่ชอบ เราชอบสีแบบฉูดฉาดแบบนี้ เราก็ค่อยมาทาทับตัวนี้อีกที
แต่ตัวนี้ควรทำไว้เพื่อว่าป้องกันเรื่องของดินร่วงดินอะไร
ใช่ครับ ป้องกันดินกินสีด้วย
แล้วคุณสมบัติของบ้านดินที่ว่า
เอามือลงเลยครับ
เอาไหมเอาไหม
กำลังเย็นเลยบอก
ยืมมือหน่อย
กำลังเย็นเลย
ครับ
ที่ว่ามัน
ต้องทิ้งให้แป้งให้เย็นก่อนนะครับ ถึงเข้าไปคนนะครับ
ที่ว่ามันไม่ทำให้แบบกลางคืนเราไม่ร้อนเนี่ยครับ
ครับ ก็คือตัวนี้แหละครับ
อ๋อไม่เสียคุณสมบัติตรงนั้นไป
ไม่เสียคุณสมบัติ
แต่ถ้าเกิดเราทาสีพวกอะคริลิกนั่นแหละจะเสีย
ครับ
แต่อย่างนี้โดนน้ำได้เหรอฮะ
อย่างนี้โดนน้ำไม่ได้ครับ ถ้าฝนสาดมันก็จะหลุดออก
ละลายออก
ครับ
ชายหลังคาเขาเลยยาว
บ้านดินเนี่ยมันเป็นวงจรที่สอดคล้องกันมากนะครับ ตอนทำบ้านดินเนี่ยคือเราจับจอบใช่ไหม จับจอบขุดมือด้านใช่ไหมครับ พอบ้านจะเสร็จเนี่ย มาทาสีดิน
มือบางเลย
มือจะบาง คือทรายเนี่ยมันจะขัดไอ้ที่ด้านๆนะออก
สครับอีกทีหนึ่ง
ปฏิกิริยามันทำให้เกิดความเย็นนะฮะไอขึ้นนะฮะ ที่เรามา